สวัสดีสู่เขามาออกจากป่าหิมพานต์เข้าบ้านมาป้าอีปออีปอบอกว่าอีน้องอีน้องบ้านเฮามีเชอรี่แล้วนะกำลังออกตีกระถางดอกข้างบ้านนั่นนะหน่วยมันนี่นะกำลังแดงปึ้งลึงงามขนาดเลยลูกไปพอแล้ว และเมื่อเฮาได้ยินจะอี้แล้วมีกะสู่เขาที่เฮาจะอยู่เฉยๆก็เลยเดินไปพอเหียกำและทันใดนั่นเองนะเฮาก็แยงซ้ายแยงขวา เอ๊ะไหนจ้าไหนจ้าเชอรี่มันอยู่ตังใดจ้าและทันใดนั่นเองก็ไปเห็นหน่วยเนี่ยสีแดงๆก็เลยคิดว่าเออเนี่ยแม่นแน่นอนเชอรี่ตีปอว่าแดงปึ้งลึงงามขนาดเลยสู่เขา แต่ว่าพอไปพอมาหน้าตามันก็คุ้นๆอยู่นะเนาะก็เลยลูบๆเจ็ดๆแล้วก็ขอจิ้มเหียกำเลาะมันเป็นจะได้เนาะเชอรี่เชอรี่นี่นะสดๆจากต้นเลยเนาะถ้าไผว่าบ่สดนี่จะเถียงจนเจ้าปุ่นนะ <laughs> อูเลนอบไปกำแหลกสู่เขาเฮ้ยรสชาติมันอย่างแปลกๆบ่แล้วใจก็เลยขอจิ้มแหมสักกำรสเชอรี่เชอรี่นี่นะมันเป็นจะได้เฮียเข้าไปแหมกำชัดเลย โอ้นึกขึ้นได้นี่มันคือชิลลี่ <laughs> แต่อีปอ speak English ผิดเข้าใจว่าเป็นเชอรี่เอ้ยสู่เขาเจ็บงีบเหงาแสบปากแสบลิ้นวีวีปากบืนเจอเคอข้าก็เลยไปขอเซาะน้ำกินก่อนเน้อจบข่าว